ดีครับพี่น้อง อ้าว ทำไมไม่นอนบนรถ
ว่ามันสิไปง่ายถ้ามันบ่ไปก็ลงมาหั่นแหล้ว
นอนบนรถก่อนก็ได้
ก็ทำบนนั้นแหละก็อบผิวเนาะ
<laughs>
จะลงมาทำไมคะคนน่ะอบผิวอบอะไรค่ะ
อบไปเรื่อยๆก็เรียกรถโรงพยาบาลเลยนะ
เรียกมาทำไมคะรถโรงพยาบาล ก็อบอยู่ว่าอบอะไรยายโดมบอกอยู่
ไปกินข้าวตำกุ้ง
ยันหิว
กับ
เฮ้ยคนหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะ
ว้าวเวน
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำเวนทำเวนทำเวนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกอ่ะ อันนี้เร็ว
นะครับพี่น้องครับวันนี้ซ้อมไม่อยู่นะ
ค่ะ
วังนี้ซ้อมไม่อยู่นะครับ สุดยอดเลย พี่น้อง สิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เราไปพาไปดูห้อง ซ้อมดนตรี ฝากด้วยนะพี่น้องพระชนะใดใจดำครับ เร็วๆนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกนี้ครับ ฝากพี่น้องซอยแช่ซอยเชียร์ หนึ่งวันหนึ่งหมื่นวิวก็ดีใจนะครับ เฮ็ดไปเสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ แดดเยอะมากเลยวันนี้แดดคักแดดแน่ อันนี้เหลือแค่เก็บ โอ้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้บอส้ครับ
โอ
ลูกเรือก็เนาะ
บอแมนบอส
ว่า
เออ
ไม่บอสโน้ไม่
โอ้ โอ้นี่ครับ โอ้ห้องนี่ไหม ห้อง สุดยอดเลย ห้องซ้อมดนตรีเก็บเสียงครับ สุดยอดสุดยอด นี่ห้องนี้พี่น้องอุ้ย สร้างอย่างเดียวเฮาบอด บอดกับบอดหาเงินบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องมาสร้างมาแปลงให้องค์กรอยู่ นะครับจะได้อยู่สบายนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ห้องครัว ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับ นี่โอ้ เขาทาว่าแม่นเรือพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เอฟ ซี กลุ่มปิด เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ ที่สนับสนุนองค์กร สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอามาเบิ่งทางหอพักนะ พี่น้อง หอพักหอพัก โอ้หอพักสุดยอดเลย สวัสดีช่างใหญ่ โอ้มันเป็นห้องเงาเลยตัวนี้เนาะ
ของยาวเลยครับ
โอ้ สุดยอดเลย เกื้อกูลเนาะ ไอ้อันนั้นพ่อมาติมือนี่
ไอ้สร้างแล้ว
ไอ้เล็กไอ้เล็ก
ไอ้เล็ก
พี่เล็ก
เจเล็กไปสั่งของอยู่ครับ
อืม บ่ได้พอกันเลยครับหอจก เกื้อกูลหนึ่งเก้า นี่ห้องน้ำพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้องนะครับผม สุดยอดนะครับ อยู่สะดวกสบายแล้วทีมงานเราบัด กองกันเอเล่อยู่นี่เมื่อไหร่พี่น้อง ห้องยาวเลยครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะไปกินข้าวแล้วก็จะเดินทางไปงานต่อนะครับ โอ้อันนี้ก็ห้องยาวเหมือนกันนะครับ โอ้สุดยอดเลย เป็นห้องยาวๆนะครับ แจ๋ว ห้องน้ำ แดดร้อนมาก มันต้องขึ้นไปข้างบนนะ ดูให้มันครบ ดูแล้วก็ต้องดูให้มันครบ เราไม่เหนื่อยนะครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official เราไม่เหนื่อยโอ้มันเป็นห้องกว้างเหมือนกัน เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นห้องนะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นห้องกว้างห้องใหญ่เลย อยู่นำกันหลายครับ สองห้อง ห้องใหญ่สองห้องครับ มันจังสิบ่ห้องฉันห้องเธอเนาะ อันนี้ปูกระเบื้องนะครับ โอ้สวยงามมากครับ มันจะสิบมีห้องฉันห้องเธอ เนี่ยเราอยู่ด้วยกันครับ อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ โอ้เย็นดีด้วยล่ะพี่น้อง มองในกะทิซอได้ครับพี่น้องมองเขา เขาต่อย พี่นี่ครับ สุดยอดมากนะครับ สวยงามมากครับ วิวทิวทัศน์บรรยากาศนะครับผม เนาะ มากระทายให้มันคลุมพี่น้องโดนๆมาเถื่อ โอ้ยหอน อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ